วันนี้ทำแกงกะหรี่ไก่ญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้าทุกคนมาทานด้วยกันนะจ๊ะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ นี่ค่ะเราจะแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ค่ะ นี่เราจะใช้แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปก่อน ให้ละลายนะคะ คนให้ละลายค่ะ เครื่องแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็เอามันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปค่ะ เราต้มให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อไก่มาใส่กันค่ะ ทุกคน เราใช้เครื่องแกงผงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะ เป็นก้อนเผ็ดกลางนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้ทานได้ค่ะ มันจะมีแบบเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมากค่ะ เราก็ใช้แบบเผ็ดกลางค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามห้างนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำก็ลองหาซื้อดูนะคะ เด็กๆชอบทานก็อร่อยดีค่ะ วันนี้เราก็จะทำใส่เนื้อไก่ค่ะ นี่ค่ะ เราเคี่ยว ผักของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ วันนี้เราใช้2ก้อนนะคะ จะทำให้เข้มข้นค่ะ ผักของเราใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวผักสุกนะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่ใส่ลงไปค่ะ หอมมากเลยนะคะ หอมผงกะหรี่ค่ะเดือดใหญ่เลยค่ะ แกงของเรา ผักกับมันเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เนื้อไก่ที่เราหั่นไว้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อไก่นะ เราหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ให้ไก่จุ่มลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวไว้นะคะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็เคี่ยวไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะ เราก็มาเติมเครื่องปรุงนะคะ ใส่รสดีนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่รสดีนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เพราะว่ามีเครื่องปรุงอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสแม็กกี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมค่ะว่าโอเคหรือยังขอชิมหน่อยนะจ๊ะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ แต่อยากได้กลมๆกว่านี้นะคะ ขอใส่น้ำตาลทราย นิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึง อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะหวาน นี่ค่ะ ไก่ของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทุกคน ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เคี่ยวไว้อีกสักพักนึงนะคะ แกงกะหรี่ไก่ญี่ปุ่นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากๆเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยนะคะทุกคนจ๋า ใครอยากลองนะคะ ลองเอาไปทำตามได้นะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะ คล้ายๆกับแกงกะหรี่ของเมืองไทยนี่แหละค่ะ แต่นี่จะซื้อเครื่องแกงของญี่ปุ่นมาค่ะ เพราะมันจะไม่เผ็ดมากนะคะ สีสันสวยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนมาทานด้วยกันนะจ๊ะ